ตอนนั้นก็ไปต่างจังหวัดเนาะก็ประสบการณ์การทำงานก็ย้ายบ่อย การเท่าไหร่เดี๋ยวให้ช่างมาเขียนแบบแล้วก็ประมาณการมาแล้ว ก็จะขอใช้เงินนี้นะครับ อันนี้ก็ขออนุมัติในหลักการไว้ก่อนเนาะ ก็จะปรับถมดินขึ้นนะครับ จะย้ายอาคาร เดี๋ยวให้เขามาเลื่อนออกไปถอยหลังสักหน่อย ให้ด้านหน้ามันกว้างขึ้นหน่อย นะแล้วก็ถมดินขึ้นมาสักครึ่งเมตร แล้วก็เทปูนข้างล่าง เทคอนกรีตนะครับ แล้วก็ส่วนไอ้ผนังกั้นนี้ก็อาจจะเป็นกระจก ใสนะให้มองทะลุได้ไม่ให้มันรกนะ แล้วก็ไอ้ส่วนไม้อะไรที่มันผุมันอะไรก็เปลี่ยนออก นะครับ ก็ทาสีใหม่ เปลี่ยนหลังคาใหม่ งานขวัญข้าวก็ทำทุกปีแล้วกันนะครับ ก็คงมีเงินเข้ามาทุกปี อันนี้เรื่องแรกที่ขออนุมัติท่านนะครับ เรื่องที่สองก็ถามดูแล้วก็ยังไม่เคยมี ก็เลยว่าอยากให้มีศาลหลักเมืองสำโรงทาบนะครับ เพื่อเป็นที่สักการะเป็นที่ยึดเหนี่ยว เป็นสัญลักษณ์ของสำโรงทาบนะครับ ซึ่งก็เป็นเมืองที่เก่าแก่ มา 65 ปีแล้วนะครับ ที่ตั้งอำเภอสำโรงทาบนะครับ อันนี้ก็พอดี การสร้างศาลหลักเมืองมีสองอย่างคือใช้งบราชการก็ได้ หรือใช้เงินบริจาคก็ได้ ถ้าราชการช่วยก็ช่วยสร้างก็จะดีจะเสร็จเร็วขึ้น ถ้าราชการไม่ช่วยไม่ดำเนินการก็เราก็ใช้เงินสนับสนุนเงินบริจาคในการสร้าง นะครับ แต่พอดีผมว่าก็ถือว่าโชคดีนะคุยกับทางนายกสมบัตินะของเทศบาลเนี่ยท่านก็บอกว่าท่าน มีความคิดอยากสร้างเหมือนกัน ก็เลยว่าก็น่าจะดีน่าจะเสร็จเร็วขึ้นนะฮะก็คงใช้งบประมาณจากอปท ในการสร้างศาลหลักเมือง นะครับ ก็ท่านให้ที่ด้วยนะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดออกตรวจติดตามการขับเคลื่อน การปฏิบัติราชการของอำเภอนะครับ ในเขตอำเภอที่มอบหมายนะครับ โดยท่านมอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับควบคุมกำกับดูแลนะครับ การปฏิบัติราชการในท้องที่อำเภอ โดยมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับส่วนราชการหน่วยงานนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างเช่นนะครับ การเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณนะครับ ประจำปี 2566 นะครับ โดยจะเน้นนะครับงบอุดหนุนเฉพาะกิจของอปท นะครับ เป็นหลักนะครับ แล้วก็การบริหารจัดการขยะอันนี้ก็ของท้องถิ่นเหมือนกัน การขับเคลื่อนนะครับ การขจัดความยากจนและพัฒนาคนในทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ TPMAP นะครับแล้วก็ไทย QM ไทย QM นะครับ ของท่านพช แล้วก็ปกครองร่วมกันนะครับ วันนั้นท่านพชก็ไป ร่วมประชุมนะครับ ผมก็ฝากไทย QM ไปด้วยนะครับเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ ซึ่งอำเภอก็ได้มีหนังสือครั้งหนึ่งในชั้นนี้ก็ให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับจัดเตรียมประเด็นที่ผมได้นำเรียนไปแล้วนะครับ ให้พร้อมนะครับ เกิดปุ๊บปั๊บมาปุ๊บเราจะได้ตั้งตัวได้นะครับ ข้อต่อมานะครับข้อ 4 การเลือกตั้งผู้แทนเกษตรกรใน วันที่ 19 มีนาคม 2566 นะครับ อันนี้ทุกท่านท่านหัวหน้าส่วนราชการจะได้คุ้นชินนะครับ ตรงนี้เนี่ย ผู้แทนเกษตรกรเนี่ยเขา สมาชิกณตอนนี้มีประมาณสัก 20,000 กว่านะครับ โดยเขารวบรวมมาจาก เกษตรกรพี่น้องเราเนี่ยที่ไปลงทะเบียนกับทางเกษตรทางปศุสัตว์ทางประมงนะครับ เรามารวบรวม นะครับได้ 20,000 กว่านะแล้วกำหนดให้มีการเลือกผู้แทน นะครับสำนักงานเกษตรกร แห่งชาติเนี่ย จะ ขึ้นกับสำนักงานนายกโดยตรงนะครับสำนักงานเจ้าหน้าที่เขาเนี่ยไม่ถือว่าเป็นข้าราชการนะครับ
ลงไปตามก็ มีขยับขึ้นมาบ้าง บางทีก็จะมีอยู่ที่ผู้นำบางทีเงินตรงนั้นก็อยู่กับลูกหนี้ เราก็ได้ลงไปตรวจสอบนะคะเขากรมก็ให้ตรวจสอบสุขภาพนะคะ ว่ายังดีอยู่ไหม ลงไปก็กลับขึ้นมาบ้างนะคะ ก็กระเตื้องขึ้นมาบ้าง
นี่ใครเห็นด้วยยกมือหน่อยครับยกมือหน่อยถ่ายรูปมาหน่อย ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ส่วนเรื่องอื่นๆเรื่องอะไรที่มันเป็นประโยชน์หรือที่มันจะเกิดผลดีต่อสำโรงทาบก็ขอให้ ช่วยกันบอกช่วยกันคิดนะครับแนะนำผมได้นะบางทีผมก็คิดไม่ออกนะ อันนี้ก็เท่าที่คิดได้คิดออกมานะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ
การสุรินทร์สร้างสุขสร้างรอยยิ้มในวันที่ 22 มีนาคม 2566 นะครับ อันนี้เราก็คุยกันเดือนที่แล้วก็คุยนะครับถือว่าคุยแล้วก็มีหนังสือแจ้งไปแล้วนะครับ สถานที่ ที่โรงเรียนการุณวิทยานะครับ
อะไรจะเล่าให้พี่น้องได้รับรู้ได้ฟัง โอเคครับไม่มีขอขอบคุณทุกคนครับปิดประชุมครับ